เฮ้ย อยู่นี่มีนักเทรด เขาจะเทรดของ ไปชนเขาทำไมเนี่ย เป็นอะไรกันวะเนี่ย ขับรถอะไรกันโคตรน่ากลัวเลย ไอ้ไง จัดการกันเองนะไปนะ อุตส่าห์จะเทรดของก็ไม่ได้เทรด โดนแบบชนตายไปก่อน โอ้ ขับรถไม่ดูอะไรกันเลย โอ้ มันอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเลี้ยวไปซ้าย เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้ว เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้ว มีนักเทรดอีกไหมแถวนี้ อยากเจอนักเทรดมากเลยจะได้ขายของ โทษโทษโทษ ขับไม่นาน มองไม่เห็นตาลาย อีก200กว่าเมตรนะฮะ ทางแบบลำบากเลย อึชเลี้ยว ปกติมันเป็นทางเดินนะ แต่เราขี่รถขึ้นมา ต้องขับระวัง ถ้าขี่รถขึ้นมาแล้วก็ต้องขับระวังนะฮะ ขี่มา ขี่ทะลุเข้าไป อย่าตกใจเย็น ขับช้าๆก่อน ขึ้นมานี่ อึช อึช ไอ้ยังไงขี่ขึ้นมาจอดเลย ไหนทำอะไรไว้มันนี่เลยไอ้สองคนนี้ เฮ้ย ยังมีชีวิตกันอยู่เหรอพวกนายเนี่ย ใจเย็นก่อนเพื่อน ฉันรู้ว่านายโกรธ ใช่โกรธไง ถ้าหมายถึงตัวปัญหา มันคือโยกิ ถึงนายจะพูดแบบนั้น ฉันก็จะยิงนายอยู่ดี เฮ้ย ฟังนะ คือฉัน ฟังนะ เราติดอยู่ที่นี่ก็เหมือนกับนายนั่นแหละ เข้าใจไหม พวกมันขโมยพาสปอร์ตของพวกเรา แล้วก็พาเราไปที่นั่น เหมือนกับนายเลย
And we can't go back to India after that incident with the cow.
นายเข้าใจ ใช่ไหม แล้วเราจะกลับไปที่อินเดียนั่นไม่ได้อีก
Cows, right,
หลังจากเหตุการณ์นั้นกับวัว
cows,
ใช่ วัววัวเยอะเลย
There's 10 million hits on YouTube so far.
อะไรวะเนี่ย
Really? Yeah, it was... Okay, look,
ใช่เอ้ยเอานี่
we
ฟังก่อน
thought no one wanted to parlay.
คือเราตกลงกับนัวว่า
We didn't think she was going to throw you in the arena naked.
เราไม่คิดว่าเธอจะโยนนายลงไปเอเรียแบบนั้นน่ะ ใช่สิ นายคิดแบบนั้น นายพนันอีกข้างหนึ่งไม่ใช่เห
You technically bet against him.
รอ อะไรเนี่ ย
I was trying to cover the spread, my old China.
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
He means mate.
ฉันผิดไปแล้ว
I, however,
แต่ฉันก็ลงพนันข้างนาย นะ
had no doubt.
รู้อะไรไหม ฉันได้เงินมาเยอะ เลย
I bet on you, mate.
เนี่ย ลองเอาไปดูสิ เนี่ย มีเยอะเลยนะ
Which I'm more than willing to split with you,
เรา มาตกลงกันไหมเอาประมาณสัก 60-40
60-40.
พอไหม
40-60.
40-60
37.
หรือว่า 30-70
Right, just take whatever you want.
โอเคก็ได้เอาไปหมดเลย
You deserve it.
ฉันไม่ ต้องการมันหรอก
Fighting with your tackle flip flopping about.
<laughs> เอาไป หมดเลย
Oh, very impressed.
การต่อสู้ของนายเนี่ยเจ๋งมากเลย อยู่แล้ว
Fighting.
ไม่ต้องชมกันหรอก
Very gladiator.
เหมือนน่ะการรีเอเตอร์
Say more 300.
เลย
I want you two gone.
ที่เรียกว่าอะไรนะ 300
I want you out of my house. I'm taking it back.
ฉันอยาก ให้นายสองคนออกมาจาก บ้านของฉันเดี๋ยวนี้เลย
And if you
เข้าใจ ไหม
Shoot that one together.
ถ้าจะ ยิงจริงมันก่อนนะ
It's Yogi.
เฮ้ย
Smoke? Leave.
คือว่าดูดไหม ออกไป
Just give us a second to pack.
ขอเวลาแป๊บนึง
Yeah, we're nesters.
ใช่ ขอเวลาเก็บของแป๊บนึงนะ ไม่นานหรอก
But first,
แต่ก่อนจะทำแบบนั้น จะไปไม่ไป จะไปไม่ไป คือว่ามันควรจะมีอะไรอยู่ตรงนี้ไหมอย่างทังก้าอะไรเงี้ยมีสิ
What happened to it?
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตอนนี้ได้เวลาพูดเนื้อเรื่องกันแล้ว ยาอะไรที่มันอันตรายอยู่ที่นั่นหมดเลย ขอเวอร์ชันแบบสั้นๆได้ไหมก็ได้เวอร์ชันง่ายๆนะคือเราเป็นผู้คนมาใหม่ใน Kyrat น่ะอ้าวตกลงรู้ไม่รู้เนี่ย คือจะรู้ไหมถ้ารู้ก็บอกมา นี่ก็จะบ่นเป็นเรื่องอื่นเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ย
Kindly old guru who helped open
จะพูดไม่พูด ไปเรื่องกูรูแล้วเอาพูดเข้าไปเอา
Unlike any other. When it was all said and done, we asked the guru who his supplier was.
<laughs>
That's when we
ชังกิล่าเหรอ ใช่ เหมือนกับวิญญาณของ Kyrat
Ghost of ancient Kyrat.
โอ้ขนาดนั้นเลย
And yeah, it's
โอ้ยังบ่นไม่จบกันอีก บ่นมา
So it's
ในเรื่องจบยัง ยิ่งไม่ชอบเนื้อเรื่องอยู่ไอ้พวกเนื้อเรื่องแบบนี้เนี่ย
Guys.
ขอเนื้อเรื่องแบบสั้นๆจริงๆได้ไหม ก็ได้กลับมา ในการติดตามคือนักปราชญ์บอกเราว่าได้เดินทางไปในนิทานที่เมื่ออยู่ที่นั่นแล้วเขาก็กัดดอกตูมเล็กน้อย อะไรอีกวะเนี่ยทั้งหมดนี่เกิดขึ้นด้วยทังก้าลึกลับที่แขวนอยู่บนกำแพงนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นกับมันน่ะ คือว่ามันโดนฉีกแล้วก็กระจายไปทุกที่ใน Kyrat เลย
But not to worry.
ใช่เลยแต่ไม่ต้องเป็นห่วงคือมีคนขายไอ้แผนที่นั่นให้กับเราแต่ใช่แต่ที่นั่นน่ะมีประตูที่น่ากลัวมากใช่จริงๆมันเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากๆนายคงเข้าใจนะ แล้วก็ไอ้ประตูนั่นน่ะ ดูเหมือนว่ามันจะเขียนว่าห้ามเข้าไปด้วยนะ แล้วแมปอยู่ไหนอ่ะ คือว่าเหมือนฉันจะโยนมันทิ้งไปแล้วอ่ะแต่ก็นะไปที่ถ้ำนั้นน่ะง่ายมาก คือมันอยู่ไม่ไกลจากนี่นะใช่ถ้านายเจอประตูก็แปลว่านายถึงที่นั่นแล้ว นายคงรู้นะใช่ โอ้โหมีการมาไล่เราด้วย นายควรจะยิงมันนะเอเจ ไอ้สองคนนี้นี่ เราต้องไปหาแทงก้าเหรอ แทงก้าไหนวะเนี่ย แล้วมันให้เราไปหาตรงไหนอะ ตรงด้านหน้าเราก็คือตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ซึ่ง อยากไปยึดพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อยู่นะ อันนี้ก็ได้อะ บินไปดูมันอยากให้เราบินก็ได้มั้ง บินไปเลย ชืบ กด W กด S น่าจะเป็นการลงนะฮะกด E น่าจะเป็นการปล่อย ถ้าปล่อยไม่น่ารอดนะเนี่ย น่าจะตายเราต้องไปนู่นนะอีก1,000 กว่าเมตร บินไปยาวๆบินยาวๆข้างล่างนะมันคืออะไรวะนะ เฮ้ยแปลกดีนะ กดชิปใช้วิงสูตรแต่ไม่อยากใช้ อย่าพึ่ง ให้มันถึงที่ก่อน นี่ก็รีบจังเลย อีก800กว่าเมตรนะฮะ ถึงที่แล้วอ่ะ ลงเลย วิงสูตรไป วิงสูตรไปเอานะฮะ ที่เหลือก็ปล่อย บินไป170กว่าเมตรใกล้ถึงแล้ว ลงข้างล่างได้ไหมเนี่ย เราน่าจะต้องใช้ร่มชูชีพเอานะฮะ โอเค ได้แล้ว เราสามารถเปลี่ยนเป็นวิงสูทได้แต่ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้ง ถ้าเปลี่ยนก็น่าจะไปชนกำแพงตายก่อน มันมีคนอยู่นี่ ชิบหายแล้ว มีคนอยู่นี่ ถามว่าจะ stealth หรือว่าเข้าไปแบบดีๆงั้นเหรอ stealth ก็ดีเหมือนกันนะฮะ takedown ปามีด เชื่อเรียบร้อย เฮ้ย ได้ของดีไปนะ ต้องเข้าไปข้างในนะฮะ มีคนอยู่แน่นอน มันมีคนอยู่แน่นอน โอ้ของให้เยอะเลย อันนี้คืออะไรต้องหมุนเล่นใช่ไหมเนี่ย หมุนเอาให้ได้40อัน ต้องมาหมุนอันนี้ตั้ง40อัน มันจะไปยังไงวะเนี่ย อย่าบอกนะว่า ให้ลงไปแล้วก็ใส่อันนี้เอาเลย ลง เอ้า อันนี้น้ำเหรอ อ๋อ นึกว่าเป็นแบบ ไม่ใช่น้ำ นี่ไง นี่ไง เจอละ เราต้องขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาก็ต้องโยนเชือกขึ้นไป นี่ไง ได้แล้ว มันต้องเห็นไอ้ตัวที่โยนตรงนี้ก่อนถึงจะโยนขึ้นไปได้ โอเค ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ต้องมานี่ โยนไป ดึง ปล่อย โอเค ได้อยู่ แล้วตรงนี้ก็ต้องโยนอีกหรือเปล่า ต้อง grab ไปไหนอีก นี่ไง grab ขึ้นไปเลย ขึ้น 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 โอเค มาละ เราต้องไปตรงนู้นใช่ไหม วิ่งไปเลย ฮะ สไลด์ไปเท่ๆมีคนอยู่แถวนี้อีกไหมเนี่ย อ๋อ มาแล้ว เอาของมาด้วย ฉันมองไปที่หุบเขาเบื้องล่างและฉันก็คิดได้ ว่าฉันมาถึงแล้ว สิ่งที่ฉันต้องทำก็คือการโดดลงไป เดี๋ยว ให้เราโดดลงไปเหรอ อันนี้คือเราย้อนอดีตมาเป็นใครสักคนหนึ่งใช่ไหม อ่ะให้เราโดดใช่ไหม โดดได้เลยอันนี้ไง <laughs> โอ้ตอนฉันยังเป็นหนุ่มฉันเป็นนักรบของราชาคิราติ แล้วก็ได้ ฉายามาว่า คารินังเหรอ ฉันถูกฝึกมาเพื่อปกป้องราชา แต่เขาเลือกฉันเพื่อบางอย่าง ที่มันแตกต่างออกไป คือฉันถูกส่งมาเพื่อหาชังกิล่าสวรรค์บนพื้นดิน แต่บอกฉันหน่อยสิว่าทังก้าเนี่ยมันจะโชว์ปาฏิหาริย์อะไร ทางเดียวที่จะได้เห็นสวรรค์ก็คือต้องไปอยู่ที่นั่น โอ้ เมื่อกี้ปลาเยอะเกินจนหน่วงอ่ะบอกเลย มันก็ยังจะหมุนกันอยู่
यहाँ तक मेरा
อ๋อ นี่เหรอแชงกิล่า กว่าฉันจะมาถึงที่นี่ ฉันผ่านอะไรมาหลายอย่าง
लेकिन मैं चाहता
ไม่ว่าอะไรก็ตาม
कभी ना हो।
ฉันก็ไม่เคยพึ่งใครสักคนเลย แต่ฉันน่ะโง่มากที่คิดว่าที่นี่น่ะมันปลอดภัยจากอันตราย อะไรอะเสียงอะไรอะ เหมือนเจออีกตัวที่ไม่ใช่กวางด้านหน้าวิ่งนะ หรือคิดไปเองวะเนี่ย เฮ้ย เสือ
खून खराबा देखा था।
เสือ
दूसरी दुनिया से
เราจะทำยังไงกับมันล่ะเนี่ย
रक्षक।
มีมีดปักที่เสือเหรอ เสือมันใส่อันนี้ด้วย มีมีดด้วย ต้องเก็บมาเลย ขอหน่อยนะ ขอโทษนะเจ้าเสือ แต่ขอมีดหน่อย แล้วก็หายไปเรียบร้อย ว้าว
एक भीम के
ถูกทิ่มแทงจากอสูรร้ายหลายตัว โว้มีดก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ได้มีดมาเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้มันต้องได้ฆ่าใครแน่นอน มีการต่อสู้ที่นี่ แต่เสือนั่นมันปกป้องบ้านของตัวเอง จากอะไรล่ะ คนที่ให้ฆ่าอยู่ไหน มีมีดอย่างนี้มันต้องให้ฆ่าอยู่แล้ว เอ้ย เสียงอะไร นี่ไงเจอเจ้าตัว เฮ้ย เฮ้ย มันเห็น โหย มันวาร์ปได้ด้วย เอาวาร์ปหายไปแล้ว เอาหายไปแล้ว
शैतानों ने शैंग्रीला
ปีศาจได้มาบุกรุกแชงกิล่า
धरती के
ไม่ใช่โลกนี้
साफ मन
ไม่ใช่ความคิด
कोई खुद या
มีบางอย่างที่ต้องการที่จะชิงแชงกิล่าไป มันหายไปไหนตัวนั้นน่ะมันหันมาดูเราแล้วก็หายไปเลย มันหายไปไหนอู้โอ้โห โอ้โหมาโผล่ต่อหน้า เสือมาช่วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเสือมาช่วย อย่าทำอะไรเรานะ ไม่ทำใช่ไหม
शेर मौत के मुंह से लौट आया,
เสือตัวนี้ กลับมาจากความ ตายไม่ได้
मेरी जिंदगी बचाने के लिए नहीं
มาช่วยฉันนะ
बल्कि एक सहयोगी बन।
แต่มาเพื่อ หาเพื่อนเหรอ เราสามารถสั่งเสือให้ไปฆ่าได้ โอ้เยี่ยมเลย และคนนี้คืออะไรอ่ะ
मेरे जैसा किरती खोजकर्ता इस पुरानिक भूमि की खोज कर रहा है।
ผู้แสวงหาคิรตี อย่างฉัน กำลัง ค้นหาดินแดนในตำนาน
फिर भी यहां वो शंग्रीला के लिए अपना जीवन कुर्बान कर
พระองค์ ยังทรงสละ ชีวิตเพื่อชังกิล่า
जैसे स्वर्ग के नशे में चूर हो।
ราวกับมายาในสวงสวรรค์ เอามันเสือนั่นแหละเยี่ยมเลย สวยวิ่งตามมานะเสือ เราต้องได้ใช้นายบ่อยแน่เลย ไม่ต้องมามองกันเลยไอ้พวกนี้ โอ้โหกวางนี่ตายกันเยอะมาก มีคนอยู่ข้างหน้า มันมีคนอยู่ข้างหน้าขอ stealth หน่อยไอ้ไง เป็นวิญญาณก็ stealth ได้นะ มันต้องไปตรงนู้นอ่ะฮะ
मैं प्रार्थना के पहियों के साथ बड़ा हुआ हूं,
ฉันโตมากับ การอธิษฐานมาทั้งชีวิต แต่สิ่งเหล่านี้
लेकिन इनको देखकर ऐसा लगा कि ये देवताओं के लिए बनाए गए हों।
ดูเหมือนกับว่าถูกสร้างขึ้น มา
वो इतने बड़े थे।
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ไงมีหนึ่งคนเสือจัดการ
वहां पर
ตรงนี้เราจัดการเองเอ้ยมีอีกคนเหรอ มันมีอีกคนอยู่ตรงนี้ จัดการก่อน take down เสืออีกตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย take down ปามีด นี่ไง จัดการมัน เฮ้ย นี่ไง take down เสือจัดการมัน เยี่ยม เสือเกือบตาย กระดูกหักอีกหักกระดูก แล้วก็ต้องหมุนหรือเปล่าไอ้เนี่ย เราต้องหมุนหรือเปล่าอันนี้ไง หมุนเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ย โอ้ยมันมาจากไหน เมื่อกี้มันมาจากไหน
शीघ्रता ही मुझे महसूस हुआ कि जो आश्चर्य मैंने देखे थे
ตอน นี้เนี่ยฉันก็เข้าใจแล้ว ว่าปาฏิหาริย์ที่ เกิดขึ้นน่ะ
वो सिर्फ मेरे मनोरंजन के लिए नहीं थे।
ไม่ได้มีมาเพื่อฉัน
शंग्रीला खुद को बुराइयों से बचाने का प्रयास कर रहा था और अपनी रक्षा के लिए मेरा मार्गदर्शन कर रहा था।
ชังกีล่าพยายาม ปกป้องตัวเองจากปีศาจ เฮ้ยมัน ยังไม่หมดอีกเหรอ มัน ยังไม่หมดอีกเหรอ ตอนนั้น cutscene อยู่ก็วิ่งมาตบเราเกือบตายอะไรวะเนี่ย เลือดก็เสียฟรีอีกหักกระดูก อ่าฮะ เราต้องไปตรงนู้นนะฮะ มีเสือแล้วมันดีจริงๆ สั่งให้จัดการเสียงอะไรอ่ะ อ๋ออยู่ข้างหน้า วิ่งมาตามมานะเจ้าเสือ เดี๋ยวเราจะสั่งนายเอง จัดการมัน เอามันเลย เอามันเลยเจ้าเสือ นั่นแหละ ขย้ำมัน ขย้ำมัน นั่นแหละ นั่นแหละ ตัวนี้ขอ ตัวนี้ถือว่าขอ มา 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 takedown ปามีดนี่ไง ฮิวด้วย ปามีดเสร็จต้องฮิวเดี๋ยวตาย ฮิวทีเดียวเกือบเต็ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง ปามีด นั่นแหละ นี่ไง takedown น่าจะหมดแล้วนะ ยังไม่หมด มันยังไม่หมด มันอยู่ตรงนี้ เสือเอามัน เฮ้ย โอ้ย ฮิวแป๊บ ฮิวแป๊บ เสือไป จัดการ จัดการมัน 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 takedown เอาตรงนี้ไปด้านหน้าอีก นั่นแหละ โอ้ย เกือบตาย หักกระดูก หักทีนึงเลือดเต็มเลย มาหมุนแล้วอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย หมุนสิ หมุนไปเลย หมุนติ้วติ้ว หมุนติ้วติ้ว ฉันไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลย รูปปั้นของคีล่ากำลังแสดงให้เห็นระฆังของชังกีล่า แต่ระฆังนั่นไม่มีเสียงออกมาเลย เราต้องไปตามที่มันบอก นั่นก็คือตรงนี้ ได้เลย ตรงนี้มีของปะไม่น่ามีนะ ไปนะ วิ่งขึ้นไปแล้ว โอ้ย เสือเป็นไรเนี่ย จะแย่งทางเดินกันหรือไงเนี่ย เร็ววิ่งขึ้นไปเลยเสือ เช็คดาว เอ้ย ไม่ใช่เช็คดาว checkpoint อันนี้อะไรอ่ะ มีบอส มีบอส มันมีบอสเล็กก็ต้องสั่งเสือไปนะฮะ หลังจากสั่งเสือเสร็จแล้วเราต้องขึ้นมานี่ ขึ้นมา นั่นแหละ ไปเลย takedown ปามีด นั่นแหละ เรียบร้อย เสือเอามัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน โดน โอ้ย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 ดับไฟก่อน ดับไฟก่อนมานี่ มานี่ มานี่ วิ่งไปไหน มานี่ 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 ปามีดนี่ไง โอ้ย มาดิ มาดิ ก็ takedown ไปดี หักกระดูกด้วย เสือเราไปเรียบร้อยแล้ว ต้องรอมัน cooldown กลับมานะฮะ มามามา หลังจากนี้ก็ต้องรอมันก่อน stealth มันดีกว่า จะ takedown จะ takedown มันติดอะไรวะเนี่ย นี่ไง takedown takedown ไปข้างหน้า นั่นแหละ โอ้โห เสือไปช่วยแล้ว เสือมาช่วย เกือบตาย เสือเอามัน เสือเอามัน เยี่ยมมากเลยเจ้าเสือ โอ้โห ตัวไหม เสือไหม จัดการเรียบร้อยแล้วต้องไปไหน ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย อะไร เสือ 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 เอามัน โอ้ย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 ดับไฟก่อน เสือเอามัน เสือ เสือไปไหน เสือไปทำอะไรอยู่ตรงนู้น มันอยู่นี่ อยู่นี่ ขึ้นมา มานี่ ขึ้นมานี่ เนี่ย เอามัน ใส่มันเลย เทคดาว โอ้ยโอ้ยหักกระดูก โอเค เสียงอะไรวะเนี่ย ตอนฉันยังเด็กๆพ่อของฉันเคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับระฆังของชังกิล่าให้ฟัง ว่าระฆังเนี่ยจะช่วยกำจัดปีศาจ ถ้าเราไม่เชื่อฟังพ่อแม่เนี่ย ระฆังเนี่ยก็จะตามหาเรา ตอนนั้นเนี่ยฉันกลัวพวกมันมาก แต่ฉันก็ไม่ได้กลัวมันคนเดียวหรอกนะ เราต้องดึงหรืออะไร ต้องพังเหรอ ปลดปล่อย ปลดปล่อยระฆัง ก็มาดิ โอ้ย เอาหายเลย ดูเหมือนว่าเขาจะกลับมาที่โลกนี้แล้วนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะกลับมาที่โลกนี้แล้วมั้ง แล้วฉันมาที่นี่ได้ไงเนี่ย ฉันโอเค คือว่า
He walked in holding a paper.
นายเดินมา แล้วก็ถือทังก้ามาด้วย คืองี้นะ นายเอาทังก้าเนี่ยมาใส่ตรงภาพนี้เสร็จแล้วก็นอนลงไป
You would have tried
ใช่ แล้วนาย ก็พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ตอนนายหลับอยู่
speaking a weird language. What happened?
แล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ
I don't know, but it's
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตั้งแต่นายย้ายเข้ามาเนี่ย มันก็อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
Oh, this. I was told that it's a
ใช่ เนี่ย มันน่าจะเป็นมรดกตกทอดของ
been passed down for generations.
ครอบครัวเกลนะ คือฉันไม่ได้พูดมาเหรอ ไม่ นายไม่ได้พูด
Did ask for the show.
ก็นายบอกให้พูดสั้นๆไม่ใช่เหรอ
Asked you to grab some of that wacky back here.
ใช่ เราได้บอกให้นายเอาดอกไม้มาไหม
Right.
คือฉันยุ่งอยู่นะ
Yeah, no worries.
ก็ได้ไม่เป็นไร
Yeah.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่รอบหน้า นะ
Do come across that factory.
ถ้านายอยากก้าวข้ามผ่านทางก้าก็อย่าลืมนึกถึงพวกเรานะ
Well,
เอาละ พวกเราจะออกไปละ
we'll send someone back here to clean up the rest of our shit.
ตอนนี้ เราส่งคนมาทำความสะอาดให้นายแล้วนะ
All right.
โอเคนะ โอเค
Toodles.
ก็เจอกัน เจอกัน ฮะ ไปเรียบร้อยนะฮะ ก็คือตรงนี้เราต้องเก็บภาพให้มันครบชิ้นส่วนนะฮะ แม่ อะไรอีกล่ะเนี่ย ของเล็กกี้ mission อีกแล้วเหรอ มันคืออะไรอ่ะ ฝั่งไหน ตรงนี้เหรอ มันอยู่ใกล้ๆนี่เอง แป๊บหนึ่งนะ ภารกิจใหม่ขึ้นมา แต่ก่อนมันจะไปภารกิจ มีของให้ซื้อแถวนี้ไหม ของอะอยากได้ของแถวเนี้ย แป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่ง ของให้ซื้ออยู่ตรงไหนอะ หรือว่าชื่อไม่เดี๋ยวหรือว่าซื้อกับคนตรงนี้ โอ้นี่ไง ซื้ออยู่นี่นะอันนี้คืออะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้มันคืออะไรอะ ไม่รู้ไม่ซื้อแล้วกัน เราไปหาเล็กกี้กับโยกิดีกว่า อ่าฮะ ออกมาอยู่ข้างนอกใช่ไหม อ่ะ ว่าไง
See?
เห็นไหม
It works.
มันได้ผล
I could
บอกแล้ว ฉันมอง ทะลุกำแพงได้
through the wall. What?
อะไรนะ
Bollocks to that. You just
นายได้ยินเสียงหรือเปล่า
footstep. No.
ไม
I hear.
่ หูฉันไม่ดีนะ
Remember Sao Paulo?
นายรู้หรือ เปล่าเรื่องที่ซาวเปโลน่ะ
All right, trombone player. Yeah,
ใช่
trombone player.
จำได้ แล้ว
But now that
แต่ ตอนนี้เอเจมานี่แล้ว
AJ's here, we could settle our little disagreement.
พอดีเรามีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนะ
Indeed he can. But he's our guest, so let us be cordial.
แต่ แน่นอนเขาทำได้ เพราะเขาเป็นแขกของเราไง
This one's a lovely jubbly.
ฉันคิดว่านายต้องชอบมันแน่เลย
Mm-hmm. Call it Oculus
เราเรียกว่าตาแตกเดียว <laughs> ไอ้สิ่งนี้เนี่ยจะทำให้นายมองทะลุกำแพงการรับ
You see through the walls of perception.
รู้
You'll need a topper with that one, mate.
จะฉีดอีกแล้วอ่ะ โอ้ย โดนอีกแล้ว โอ้ โดนมอมอีกแล้ว ล่วงเลยเอเจ นี่ล่วงเลย โอ้ย มาที่ไหนอีกแล้ว ไอ้พวกนั้นก็ โอ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรกับมันดี <laughs> จะมาก็มาแบบนี้เลย เอามาทิ้งตรงนี้ด้วย โอเค มาที่ไหนวะเนี่ย แล้วเราต้องไปตรงนี้ด้วย อันนี้อะไร มีให้อ่าน จากพวกโยกิเขียนมานะฮะ ขอโทษทีนะ นี่มันคือเซอร์ไพรส์ โอ้โห อะไรของมันวะเนี่ย มันจะไปยังไงอะ ปืนมีไหม ไม่มีปืน ไม่มีปืน ของก็เต็มตัวอีก ปืนมาดิ มันขึ้นปืนให้แต่ยิงไม่ได้ มันคืออะไรอะ ขึ้นให้แต่ไม่ยิง ยิงไม่ได้ หมีกำลังกินคนอยู่ตรงนี้ด้วย ถ้ารู้ก็ไม่น่ารอดแล้วเนี่ย ค้นศพเลยไหม ไม่ได้ ศพลอยด้วย อย่าเห็นนะ หันไปนู่น ตามไปนู่น ไม่ต้องหันมานี่
What the hell?
นี่อะไรวะเนี่ย
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหน ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ารู้นะแปลก อ่าฮะ มันที่ไหนวะเนี่ย ทำไมมันแดงแดงหมดเลยอะ ใช้อะไรก็ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เอามีคนอยู่นี่ เอ้า ใช้ปืนไม่ได้ อันนี้คือเราเมาใช่ไหมเนี่ย เมาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย จะเมาตลอดไม่ได้ทุกภาคนะ นี่ก็จะเมาอีกแล้ว เฮ้ย โยกิพูดอยู่นี่ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ไง
Yogi?
เฮ้ย อ้าว
Reggie, is that you?
โอ้
Oh, shit.
โหยอะไรวะเนี่ ย
What the hell did those guys give me?
มันให้อะไรกับฉันมาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่แปลกดีโอ้ย โอ้ยลิงระเบิด ลิงระเบิดได้ อันนี้อย่าระเบิดใส่นะ มีรถให้ขับก็ขับไปเลย มันไกลนะ200กว่าเมตร ขับรถตุ๊กๆไปนะฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้ ขี่ไปทางไหนวะเนี่ย ขึ้นมา โอ้ โอ้ย มีแรดอยู่นี่ มีทั้งแรดมีทั้งคน โอ้ โอ้ พูดอะไรของมันเนี่ย อะไรโออาวยามาชามายาพูดอะไรของมัน เฮ้ย มานี่ดิ เอาอะไรให้เราเนี่ย เอา
Not again.
ไม่เอานะเว้ย โอ้ย โอ้ย ไม่เอา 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 ต้องไปอีกแล้ว รีบขี่ดีกว่า แรดมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย อีกกี่เมตรวะนะ300กว่าเมตร โอ้โห อะไรของมันวะเนี่ย เมาไม่หายเลย โอ้ ไอพวกโยกิกับเล็กกี้ มานี่เลย ไอสองคนนี้ อยู่ตรงไหน อยู่ข้างบนนี้ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง มันมีสัตว์อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน เราต้องขี่ขึ้นไปข้างบน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาร์กในแผนที่ก่อน โอเค เราก็ต้องขึ้นตรงนี้อยู่ดี ขึ้นไงวะเนี่ย อ๋อ ต้องมาตรงนี้ ที่จริงขี่รถขึ้นมาก็ได้นะ แต่วิ่งมา โอ้โห น้ำทะลักเต็มหน้าเลยอะไรวะนี่ ขอหน่อย ไหนๆก็อันนี้ละ อาเจกาเล อะไรเนี่ย โอ้เฮ้ย
Who is this?
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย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  อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อะไรนี่
Robbie Ray Rana.
อะไรนี่ โอ้ย
Okay, Robbie Ray.
โอ้ย
Look, we need a face-to-face. I'm sending you my coordinates.
เราต้องมาเจอหน้ากัน นะ
Come find me, man.
มาเจอฉันนะเพื่อน โอ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆไอ้พวกนี้ก็โผล่มา เราก็เอาปืนออกมายังไม่ได้อีก เราก็ต้องไปนู่นอีกใช่ไหม ไปก็ไปเอา ไม่รู้ว่าพูดอะไรกันเมื่อกี้ เราก็เอาแต่ดูเลือด <laughs> เกือบตาย โอ้ เอาไป แต่ถ้าเราขี่ตรงไปตรงนี้มันจะทะลุไหม น่าจะทะลุนะ นี่ไง ทะลุได้ ทะลุได้แต่ก็ต้องดูดีๆอย่าขี่ตกเหว อย่างเช่นแบบนี้ไง โอ้โห ลงทีละนิดทีละหน่อย ทีละนิดทีละหน่อย โอเค ฉันจำไม่ได้เลยว่าฉันเคยทำแบบนั้นน่ะ ใช่ นายเคยทำ โอ้ย อะไรวะน่ะ ได้ไง นี่นาย เอ้ย มัน โอ้ เฮ้ย ดูเหมือนว่าฉันจะจำมันได้แล้ว ก็ใช่ เรามีเวลาแค่30วิใน โอ้ เออ เออ
I see my little
โอเค
looked out for you.
เหมือนนายจะทำงานสำเร็จใช่ไหม ใช่
We are
นี่นายมอมยาฉันเองเลยใช่ไหม คือเราไม่ได้ตั้งใจ
No harm, no foul.
โอ้โห คำพูดนี่จะแก้ตัวกันไปถึงไหนวะเนี่ย แล้วนายสามารถรวบรวมประโยชน์ของเอฟเฟกต์ได้ทุกเมื่อที่ต้องการ เหมือนกับ superpower ไง ใช่ ใช่แบบนั้นเลย มันมาจากไอ้นี่แหละ ครั้งหน้าเนี่ยถ้านายกลับมาหาเรา นายก็ต้องดูดไอ้นี่เข้าใจไหม แหม่แก้ตัวไม่พอ ยังชวนเราดูดอีกด้วยเนี่ยไอ้พวกนี้ แหม่ เหมือนจะหายเมาเรียบร้อยแล้วก็ mission complete แล้วด้วย โอเค สบายแล้ว หน้าจอสดใส แล้วเหลือภารกิจของใครมั่งตอนนี้ มีของฮักแล้วก็อามิตาอยู่ตรงนี้ หมดยังอะ ถ้าหมดเราจะไปของอามิตาแล้วนะ โอเค ไปอามิตาเลย